Dreamy Bubble Milk Tea พร้อมดื่มได้ทุกเวลา ชงง่าย หายอยาก
Box Set พิลามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิลามิส Official
เชิญ
ขอบคุณเจ้า
พร้อมไหมคะ
เจ้า ที่เจ้าน้องออกมากับพี่เช่นนี้เพราะจะหลบหน้าคุณปิ่นใช่หรือไม่เจ้า
ใช่ค่ะ หญิงขอโทษนะคะ ที่ใช้คุณเอื้องเป็นข้ออ้างเช่นนี้
พี่ไม่ว่าอะไรหรอก เพียงแต่
เพียงแต่อะไรหรือคะ
พี่กลัวว่าคุณหญิงปิ่นจะเข้าใจผิดและเสียใจไปกันใหญ่ พี่กลัวว่าอะไรอะไรมันจะแย่ลง
ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้หรอกค่ะ
พี่รู้ว่าเจ้าน้องเสียใจ แต่คุณหญิงปิ่นเองก็เสียใจไม่แพ้เจ้าน้องดอกนะเจ้า
เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอนินพาคุณเอื้องไปร้านผ้า อยู่ตรงด้านหลังนี้เอง
เจ้าน้อง นั่นคุณชายเกื้อใช่หรือไม่เจ้า ผู้หญิงที่มากับคุณเกื้อ ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนสหายทั่วไปเลย เหมือนคนรักเสียมากกว่า
เสียดายที่อนินตามไม่ทัน จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพิ่งมั่นไปกับคุณปิ่นเมื่อวาน ก็มีหญิงอื่นเสียแล้ว
หากคุณเกื้อเป็นคนไม่ดี ก็สงสารคุณปิ่นนัก ต่อจากนี้ชีวิตคู่ของคุณปิ่นจะเป็นเช่นไรกัน
เช่นนั้น เราจะไม่ให้อภัยคุณเกื้อเด็ดขาด
ตอนนี้คุณปิ่นเพียงแค่มั่นหมายกับคุณเกื้อ ยังไม่ได้ตบแต่ง เจ้าน้องยังหาทางแก้ไขได้นะเจ้า ตอนนี้โอกาสเป็นของเจ้าน้องแล้ว ขอแค่เจ้าน้องไม่ยอมแพ้
อนินเจอคุณชายเกื้อมันกับหญิงอื่นหรือ
ใช่ค่ะ
เหมือนที่พี่สงสัยไม่ผิด
เป็นยังไงหรือคะ
ก็พวกลูกน้องพี่พอรู้ว่าคุณหญิงปิ่นกำลังจะมั่นกับคุณชายเกื้อก็มาเตือนพี่ว่าแท้จริงแล้วชายเกื้อนั้นเจ้าชู้นะอีกทั้งยังซุกซ่อนผู้หญิงไว้มากมายพี่ก็เลยลองตามสืบดูหวังว่าจะพอช่วยอนินกับหญิงปิ่นได้บ้างทีแรกพี่สงสัยว่าคุณชายเกื้อจะคบหากับเสมียนหน้าห้องตัวเองพี่เลยตามสังเกตดู
ลองทานปลาอีกสิ อันนี้เห็นพ่อครัวเขาบอกว่าสั่งตรงมาจากตลาดมหาชัยเลยนะ อิ่มไหมคะ
พี่ลองสะกดรอยตามอยู่สักพัก
มาพอดีเลย สวัสดีครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นมีสามีแล้ว
สวัสดีครับ
พี่ตามสืบแต่ยังไม่ได้รู้ความเท่าใดนัก
ที่เหลืออนินจะตามสืบต่อเองค่ะ ทีแรกอนินว่าจะยอมปล่อยเรื่องคุณปิ่น แต่หากคุณเกื้อนั้นมีพฤติกรรมเป็นเช่นนี้ เห็นทีอนินจะปล่อยไปไม่ได้
หากมีอันใดให้พี่ช่วยก็ขอให้บอก พี่จะช่วยอนินเอง
เราให้
จะให้ปริกทำอะไรอีกหรือเพคะ ขอพระทัยเพคะ
เราจะให้ปริกไปเฝ้าคุณชายเกื้อที่ทำงาน หากมีอะไรผิดปกติ ให้มาบอกเรา
ตามคุณชายเกื้อหรือเพคะ หลังจากที่ปริกตามเฝ้าคุณชายเกื้อมาหลายวัน คุณชายเกื้อเธอมักจะแอบลอบออกจากที่ทำงานในช่วงเวลาบ่ายแก่เสมอ อีกสักพักเดี๋ยวก็ออกมาแล้วแหละเพคะ
เห็นอนินชอบชมปริกให้เราฟังว่าฉลาดเฉลียวอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นที่จะจริง
ท่านชายทรงเอ่ยชมปริกจนเกินจริงเพคะ
ปริกนั้นมีวิชาพรางตัวให้กลมกลืนไปกับทั้งผืนดิน ต้นไม้ แม้กระทั่งเสาไฟฟ้าก็ยังทำมาแล้วเพคะพี่ชายใหญ่
ท่านหญิงทรงรับสั่งชมปริกเกินไปแล้วเพคะ
ไหนจะเรื่องหูตาว่องไว ทั้งยังมีประสาทหูเป็นเลิศ ไกลขนาดไหน หากปริกอยากได้ยิน ก็ย่อมได้ยิน
เดี๋ยวนะเพคะ นี่ปริกหรือจอมขมังเวทหรือเพคะ
เอาเถอะ จะเป็นอันใดก็ช่าง แต่ขอให้คลี่คลายเรื่องราวนี้ได้ก็พอ
เพคะ
หล่อไหม
มานั่นแหละเพคะ อย่าหันเพคะ เดี๋ยวคุณก็เห็นเพคะ ตามปริกมาเพคะ คุณเกื้อจะมากินข้าวที่ร้านนี้ทุกวันเพคะ นั่นลูกสาวเจ้าของร้านเพคะ ชื่ออ้อยใจ ไม่ได้หวานแค่ชื่อนะเพคะ หน้าก็หวาน หน้าตาเนี่ยน่ารัก เป็นขวัญใจคนย่านนี้เลยเพคะ เวลาที่คุณเกื้อมากินเนี่ย เธอก็มักจะชวนพูดคุย แล้วก็ส่งสายตาหวานเชื่อม ไปให้แม่ค้าหน้าหวานคนนี้ทุกครั้งทุกคราไป
คุณเกื้อนี่เชื่อส่งสายตาเจ้าชู้ไก่แจ้ให้คนนู้นคนนี้ไปทั่วทีเดียว
จริงเพคะ แล้วกว่าเธอจะกินหมดนะเพคะ เธอก็เอาแต่ละเลียดแล้วละเลียดอีก
รู้แต่ว่าเลยเวลาพักมานานแล้ว
อย่าลืมว่าท่านชายเองก็ไม่ได้ทรงงานหลายวันแล้วนะเพคะ
เราลางานมาทำภารกิจให้อนิลไม่ได้เบียดบังเวลาราชการอย่างชายเกื้อ ปริกจะหยุดให้เราบ้างไม่ได้เชียวหรือ
ปริกสมควรตายเพคะ แต่ บางวัน คุณชายเกื้อก็ จะกลับเข้ากระทรวงแต่ส่วนใหญ่ จะโดดงานช่วงบ่ายเพคะ ไปไหนไม่ทราบปริกไม่มีรถ เลยตามไม่ทันเพคะ โอ๊ย คุณชายเกื้อไปแล้วเพคะตามไปแล้วเพคะ ขอประทานอภัยเพคะ
เฮ้ย ขอโทษนะครับ
เป็นไรไหมคะ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผม
เลี้ยวไปทางไหนแล้วอะ
เห็นที ภารกิจเราคงล่มซะแล้ว เกิดมาพี่ไม่เคยทำอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย
ขอบคุณพี่ชายใหญ่มากนะคะ ที่ช่วยอนิน
พรุ่งนี้ พี่คงไปกับอันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะลางานมาแค่วันเดียวเท่านั้น
ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้อนินจะไปกับปริกเอง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานแล้วอนินมีเวลาไม่มากนักที่จะช่วยคุณปิ่น
วันนี้ท่านหญิงออกไปข้างนอกหรือเพคะ หม่อมฉันไม่เห็นรถ
ใช่ ช่วงนี้ออกจากวังกลับมืดค่ำทุกวัน คงไปเที่ยวกับคุณอ้นตามประสากระมัง
เพคะ
หญิงปิ่นเล่า อีกสองวันจะถึงวันงาน เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เรียบร้อยดีเพคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะออกไปลองชุดแต่งงานกับคุณเกื้อเพคะ
นอกจากปักสบายถวายเสด็จพระองค์หญิงแล้ว อาก็ไม่เคยปักให้ใครอีกเลย แต่ครั้งนี้ อาตั้งใจทำเพื่อหญิงปิ่น
งามเหลือเกินเพคะ
แล้ววันนี้คุณเกื้อจะมารับหญิงปิ่นไปลองชุดตอนบ่ายสามใช่หรือไม่
คุณเกื้อให้บ่าวที่บ้านมาแจ้งว่าวันนี้ติดธุระคงมาไม่ได้แล้วเพคะ
ธุระอะไร สำคัญไปกว่างานแต่งของตัวเองอีกหรือ
ดูเหมือนวันนี้คุณเกื้อจะไม่ออกมากินข้าว เราจะทำยังไงกันดีเพคะ
งั้นก็บุกไปสืบจากแม่อ้อยใจเนี่ยแหละ
นั่งตรงนี้เพคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้รับอะไรดีจ๊ะนี่จ้ะ
อืมน่ากินทุกอย่างเลย งั้นฉันเอาอันนี้จ้ะ
ได้จ้ะ
แล้วก็อันนี้จ้ะ
ได้เลยจ้า
เอ่อแล้วก็อันนี้ด้วยละกันจ้ะ
น้องสาวรับอะไรดีจ๊ะ
ฉันขอเหมือนกันจ้ะ
จ้ะ รอก่อนนะจ๊ะ
ได้จ้าเออเออพี่สาวจ๊ะ
จ้ะ
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะอืมผู้ชายที่หล่อๆที่มากินข้าวที่นี่ทุกเที่ยงอะจ้ะวันนี้เขาไม่มาเหรอจ๊ะคนที่ใส่สูทหน้าตาหล่อๆเหมือนพระเอกลิเกนะจ๊ะที่ชื่อกอกอเอื้อเอื้ออะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะฉันได้ยินไม่ชัด
คงหมายถึงคุณชายเกื้อกะมัง ใช่คนที่ขาวๆใช่ไหมจ๊ะ
โอ๊ยใช่จ้ะใช่จ้ะเออเขาเป็นคุณชายด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ เธอเป็นข้าหลวงของกระทรวง เห็นว่าตำแหน่งใหญ่
อ๋อ
หน้าตางาม อัธยาศัยก็ดี แต่ไม่ใช่พระเอกลิเกดอก
อืมหน้าตางามอย่างนี้แต่งงานแล้วสิท่า
เธอบอกว่าโสดจ้ะ
โอ้
บางครั้งก็ชวนฉันไปดูหนัง แต่ฉันไม่ไปหรอกนะจ๊ะ ฉันเคยเห็นเธอพาผู้หญิงขับรถผ่านหน้าร้านฉันไป ฉันกลัวโดนหาว่าแย่งคนรักชาวบ้านนะจ๊ะ
อ๋อ สาวที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกระมัง
ไม่ใช่หรอกจ้ะ ฉันเคยเห็นใส่ชุดนักศึกษามหาวิทยาลัย
อ๋อ
แต่ไม่เห็นมาสักพักแล้วนะจ๊ะ
จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะพี่สาว
จ้ะ รอก่อนนะจ๊ะ
จ้า เป้าหมายมาแล้วเพคะ ไปเพคะ
เพคะท่านปริก
เลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้าเพคะ
คงต้องรออย่างนี้จนกว่าชายเกื้อจะออกมา
เอ้าแล้วแล้วถ้าคุณชายเกื้อค้างคืนเหรอเพคะเราไม่ต้องนอนรอบนรถเหรอเพคะ
ก็ให้ปริกเฝ้าต่อไง
ท่านหญิง คุณชายเกื้อออกมาแล้วเพคะ
มาหาใครคะ
ฉันมาหาคุณนั่นแหละค่ะ ฉันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณชายเกื้อเกียรติมาแจ้งให้คุณทราบค่ะ
The Royal Pin Final Episode จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม The Loyal Pin Box Set ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Loyal Pin